คนนี่ครับกุ้งสดๆครับ
ว้าวทุกคนปลากระทิงนะ
สิเตี้ยเนี่ย
อย่าปล่อยลูกพี่ขี่มากกว่าอันนี้เราไม่มาแหละ
ปลาแม่
Because
โอ้เลยไปที่ไหนมันไม่ที่โอ้เลยมั้ง
หัวหัว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y O Chit นะครับผมแล้วก็
สวัสดีครับผมสอนสตูดิโอนะครับ
แล้วก็น้อง
ไอ้หล่อครับ
น้องไอ้รอนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ดำน้ำนะครับผมคือแบบเราก็จะมาดำน้ำคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำเมนูนะทุกคน
ใช่ครับผม ครับ
คือแบบถ้าใครอยากให้ เราทำอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เราขอ ไป ดำปลากันก่อนเลยนะทุกคน
ดำน้ำ ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาเยอะ
สักแค่ไหน
หรือ ปลาน้อยนะทุกคน
ใช่
ผมคิดว่าเยอะนะ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดำกันเลยดีกว่า
มา
มา
โทษทีกันเรา
อี เออ
นี่ครับปลา
ว้าวทุกคนปลากระทิงนะเออดูดูดู เราก็ได้ปลากระทิงโอ้โหคือแบบโดน นี่นะนี่เลยนะทุกคนมันดิ้นไม่ไหวเลยนะถ้ามันโดนจุดนี้นะทุกคน ดูดูโอ้โห ขอหายใจแป๊บ อ่านั่นเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดำกันต่อเลยนะ
โอเคนะครับทุกคนนี่ครับกุ้งสดๆครับ
ตอนนี้เราก็ได้ดามปลาเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็เล่นหนาวแล้วคุณรอหนาวไหมครับ
หนาวครับ
อ่ะเออนี่นี่นี่เราจะเทปลาที่เราได้นะ โอ้โห อันนี้คือแบบ ปลาทุกตัวนะทุกคนคุณรอได้คนเดียวเลยนะ
เอา
<laughs> คุณรอได้ปลาเยอะมากทุกคนนี่ดูโอ้โหตัวนี้ค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่เลยนะทุกคน นั่นแหละทุกคน เราก็ จะมาทำเมนูพรุ่งนี้เช้ากันนะว่าเราจะทำเมนูอะไรทุกคนก็ต้อง นี่นะทุกคนใส่เกลือลงไป ใส่เพื่อไม่ให้มันเน่านะทุกคน แล้วก็แล้วแต่นะเราจะใส่แค่ไหนแต่ อย่าใส่น้อยไปนะทุกคนเราต้องใส่แบบเยอะหน่อยหรือว่าพอดีนะ ผมขี้เกียจ เอามือเปื้อนแล้วนะทุกคน ผมจะเขย่าแบบนี้แหละ นี่นะทุกคนอืมประมาณนี้แหละมาทำเมนูพรุ่งนี้เช้ากันมา
ท่านชิด ท่านชิด ตื่นได้แล้ว อืม
ถ้าพูดว่าเลยเลยว่าตั้งมันมาเออ เอาไว้ อาทิตย์น่ะดิ ว้าวเขาเลยผมมาอีกแล้ว มามาด้วย
น่าดูกว่าที่มาบอลเลยน่าดูกว่าที่
อืม
มาก่อนอ้อดีกว่า
ว่ายี่แก่อีบ้าบูเราเนาะโบราณเนาะ
นี่คือที่มีที่จุ๊บคนก่อนพลาสติกเลย
มาไว้นึกรู้ไหมอ่ะมอย
เขาเลย แล้วค่ะเออมันที่รู้ป่ะ
ปิดครับ สิเดียเนี่ย
อย่าปล่อยลูกพี่ขี่มาบัวอันนี้เรามามาแหละ
ตอนนี้นะ เราก็จะมาเริ่ม ทำอาหารแล้วนะทุกคนคือแบบตอนนี้เราก็ได้หุงข้าวแล้วนะเนี่ยข้าวข้าวข้าว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาทำเมนูกันเลย ว้าวเราเจียนะมาครับว่าพี่ อืมอืม <coughs> 主要做这嘛。
ไม่ได้มาไปเรื่องว่า
ปลาแม่
ไม่ได้
Because ปะตอนนี้เจ๋นะ
我来个去来，妈，你去我来嘛，我来。
อ่าทุกคนเราเทใส่ข้าวเลยนะ
แล้วก็เอาไว้สับแค่ตลอดชีวิตอ่ะ
น้ำมันเนี่ย ว่าดอดูวีนะเว้ย
还是人家把他这个他是地来。
อืม
แต่น้อยอยากรู้มั้ย
อืม
มันนอจ้า
อืมอืมไม่อ่ะโอเคทุกคนดูกับข้าวของเราแล้วก็เมนูของเรานะอือ ยังไม่หมดนะทุกคนตอนนี้คือแบบ ตอนนี้นะ คือแบบน้องเจนจีรานะครับผม
เรีย จานจิรา
จานจีรานะครับผม ก็
ตัวมือตัวมาแต่แหละ
ทำพริกนะครับผม พริกมากิน
ไม่บอกว่านะ สิเลตได้ไงเรานะ
มาคือยัง
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มากินข้าวกันแล้วนะดูดูดู อือกับข้าววันนี้ก็มีปลาแล้วก็ น้ำพริกนะทุกคน โคตรอร่อย อือหือ เนี่ยเนี่ย หัวหัว อือหือกินได้หมดทั้งตัว อร่อยเกิน
คืออาเย็นเนาะ
อ่ะ
ว่าเสีย เนี่ยครับจะคุณดูเนี่ยเนี่ย
อืม
มาตอนนี้
นี่นะทุกคนคือแบบมีลูกมีเมียก็อย่าทำตามนะทุกคนทะเลาะกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อะไร
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
นายไหวเปิ้ลเลยไปเลยแหละ นี่ตอนไหน
นี่นี่นี่
เพื่อความดีแหละเพื่อความสุข
เพื่อความสนุก
นี่นะทุกคนคือแบบผมไม่อยากจะพูดเยอะนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่ไหวป้า
ดีแล้วนะที่ทุกคนที่ผมยังไม่มีเมีย อีกไม่กี่ปีไม่รู้ <laughs> อ่านั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็ได้กินข้าวอะไรเสร็จแล้วนะเนี่ย
ไอ้คนละที่ตะกี้บอกอะไร
ข้าวเราก็เหลือนิดเดียวนะทุกคนนี่ดูดูดู
นี่แต่บุตรี
ลำไยก็ยังไม่อิ่มเลยทุกคน
ป้าเต้เต้นั่นไปบ้านเนี่ย
นี่น้องเลก็ตากล้องก็อิ่มแล้วนะ
แต่คนละคนละประเทศอ่ะไม่อยู่ในประเทศนั้น
คือแบบตอนนี้เราอิ่มกันมากเลยเดี๋ยวเราขอพักผ่อนอะไรสักพักเดี๋ยวเราก็น่าจะเดินกลับไปแล้วนะทุกคนคือแบบ ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องผมที่ช่อง Y O Chit นะครับผมนั่นทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ